ขนุนสุกนะครับ ดูส่วนผสมนะครับ ก็จะมี ดูครับ ความลำบาก <laughs> ดูครับผม ดูนะครับ ว่าลึกขนาดไหน ภาพทางเละใช่วะ
วิบากก็
เออวีบากกับเขายากเกิน
ทุ่มถุงอยู่นะที่มันก็ไปไงแล้ว
เฮ้ยพอบ่ได้ไปน้ำแน่ที่หลัง สิลุยบ่ ฮะสิลุยบ่ลองเพิ่นมันไปจังได ของอาทีมผู้สูงกับมันปักกี้อ่ะเอ้าเท่าไหร่160เฮ้ย มีหัว จังปักสังเลยอ่ะ โทรไหม น่าสิเขามาบ่ ตื่นกับปากตื่น อ๋อมักสูงมาสวย8 โมงคนแล้ว
มันไปลำบากติดผักตบ
แล้วเขา
เพียงเอิก
มิดหัว
182เดี๋ยวจะขอ เขาไปอยู่
ของหลายนะ
ไอ้แองนี่เลย
แต่ว่าผ่านตรงนั้นไปได้มันก็สบายแหละเพราะว่ามันมีอีผู้ตรงนั้น
ประสบไอ้ของแท้ได้เจ้าว่าสิฮื้อพักก่อนคอยจะไปฮื้อออกเลยเด้อ
เนี่ย เนี่ยไปหอนาทิมก็ตื่นแล้ว มันก็เป็นผู้ย่างขึ้นไปทางหน้า
เอาจังไหน กลับทับบ่
สิลุยบ่คิดว่า
ผม สภาพทางเข้าหมายสุดโหดครับผม เหยื่อที่เราทำมาเมื่อคืนนะครับก็จะประมาณนี้ครับผม สภาพหมายนะครับบ่อล้างบางบ่อฝนตกนะครับ น้ำมาตก ปักตบฝั่งนู้นนะครับ มากับพารักครับผมเซียนแฮ
เปียกหมดแล้วครับวันนี้
<laughs> ก็ชุดตะกร้อก็จะเป็น 0.5 นะครับของกามากระสือนะครับ สีดำครับผมตะกร้อ2 เซนครึ่งนะครับดวงเบ็ด2ตัวบนล่างนะครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมช่องน้าทีม Channel นะครับวันนี้ก็มีโอกาสพามาตกปลาบ่อล้างนะครับ พานรักจัดไป1แต้มเลย <laughs> ผมยังกำลังเปิดกล้องอยู่ครับผม ฝนตกนะครับฝนตกตั้งแต่ ตี 2แล้วนะครับ ยังตอนนี้ก็ปล่อยๆครับผมเหยื่อ
จะลงเบ็ดขั้นอย่างเดียว อุ้ย
ก็ไปดูวิธีทำเหยื่อง่ายๆนะครับ ผลไม้ตามฤดูกาลนะครับผมก็เน้นไปทางปลานิลปลาตะเพียนครับผมยี่สกนวลจันทร์ก็กินทุกปลานะครับเหยื่อสูตรนี้ง่ายและทำง่ายครับผม ก็ ไปดูวิธีทำเลยครับผมดูส่วนผสมนะครับก็จะมีขนุนนะครับขนุนสุกอันนี้สุกงอมแล้วนะครับ ส่วนผสมของเราหลักๆก็จะมีขนมปังไผ่เขียวนะครับ โอเมก้า2นะครับเพราะว่าเราจะทำเหยื่อหอมนะครับอันนี้ลำครับผม ลำนี้ถุงละ3 กิโลนะครับ ขนมปัง1ถุงก็อยู่ที่ประมาณ7 ขีด แล้วก็โอเมก้า2น่าจะอยู่ที่ประมาณ ครึ่งกิโลน่าจะประมาณนี้ครับผม ขนุน ผมจะใช้ไม่หมดนะครับผมก็จะใช้ประมาณแค่ครึ่งเดียวครับผม ก็จะใช้ประมาณนี้ครับผม กะทิครับผม ประมาณนี้ครับผม ก็จะเอาขนุนก่อนนะครับขนุน คัดเม็ดออกนะครับ ก็ประมาณนี้ครับผมพอแล้วผม เอาไม่ถึงครึ่งนะครับเอาไปแค่ประมาณนี้ครับผม ลำจะเอา2 โลก็ได้นะครับแล้วแต่ครับผม แต่พอดีผมซื้อมาถุงละ3 โลพอดีครับผม ก็ทำเผื่อเพื่อนด้วยนะครับ ลำ3 กิโลลำละเอียดนะครับ โอเมก้า2เพิ่มความหอม เข้าไปอีกครับผม ขนมปังครับผมวันนี้ได้ไผ่เขียวนะครับ ลำละเอียดชุดนี้มันเหนียวนะครับผมก็เลยใช้ขนมปังไม่เยอะครับผม คลุกเคล้าเข้ากันนะครับ ประมาณนี้ผม ขนุนนะครับจะเอาไปปั่นนะครับ กะทิครับผม ขวดเล็กครับผม250 มิลลิลิตรนะครับ หอมครับผมหอมมาก ลูกขนุนสุกนะครับ ราดเลยนะครับ ก็คลุกเคล้าเข้ากันนะครับ ประมาณนี้ครับผมก็ไปชมภาพบรรยากาศที่หมายต่อเลยครับผม ผสมน้ำตกได้เลยนะครับ สำหรับคันก็เหมือนเดิมครับผมใจคัน6ฟุตครับผมเรา เล่นกันคนละ2คันนะครับ เป็นหมายฟรีนะครับบ่อร้างบางบ่อนะครับ ทางเข้ามาก็เป็นซอยเกียรติพิพัฒน์ธานีนะครับ ติดเอื้ออาทรบางบ่อสมุทรปราการครับผม แต่ถ้าเกิดฝนตกนะครับที่จอดรถยนต์ค่อนข้างที่จะมีน้อยจอดได้ประมาณ5คันประมาณนี้นะครับแต่ถ้าเกิดมอไซค์ก็หาที่จอดได้ เยอะครับผมมอไซค์จอดได้สบายนะครับ แนะนำใครจะมารถเอารถมอไซค์มานะครับ แต่ถ้าเกิด หมดฝนก็สามารถเอารถกระบะเข้ามาได้ครับผม
ขึ้นได้แล้วปะครับ ขึ้นได้แล้ววะ
ครับแล้วก็อากาศนะครับวันนี้ก็ มากับทีมงานฝาก ครับแล้วก็
วันนี้วันหยุดวันเสาร์คนก็จะเยอะหน่อยครับผม
น่ารักนะครับก็นั่งอยู่ข้างๆนะครับ มาลุยขี้โคลนกันแต่เช้าครับผม
เหยื่อหอมนะครับ
ไม่รู้ว่าจะมีผลงานให้น้าได้รับชมหรือเปล่านะครับ สำหรับ ไม่เป็นการเสียเวลาเราก็ไปลงหมายแรกกันเลยครับไปเลย
ได้ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
ก็ของเรา ใช่ไหม ไม่มีละ
ใช่
ไม่มี
ลุงเหยียบอ่ะ
ไม่ว่าจะ หลายอย่างนะ
กินได้ไหม
ป้องตีลังกาตัวนี้ มันเงียบบนบนนอกเลย
โอ้ย มาแล้วครับผมแต้มแรกตะเพียนนะครับ เหยื่อสูตรนี้ก็สามารถผสมน้ำที่หมายตกได้เลยนะครับผมก็ทำมาเผื่อพันลักนะครับ กลิ่นหอมแบบนี้ตะเพียนชอบแน่นอนครับผม
เฮียนมา มันจะฟ้องมันเฮ็ดอย่างนี้
แล้วก็ มีโฟมไม่ต้องฟังจานก็ได้แล้วมีคนสีเร็วเอาฟังแล้วมันเพื่อเหงื่อมันเหนียว เหงื่อไม่โต น้ำมันบริวาร เอาเลย โอ้ มันตรงมองเข้าไป อย่าเพิ่งอย่างนี้อย่าเพิ่ง ปลานิลปลาลักเอาขึ้นมาแล้วครับผมปลานิลนะครับผม ไซส์สวยๆนะครับ โอเค ปล่อยเลย นี่ครับผมกดแล้วครับผม โอ้แล่นมาหาเพื่อนแล้วข้าจัดการพุ่ม ข้างดำ หมอข้างดำก็ ว่ายิ่งแหงอย่างนี้แม่นเลย
โอ้งาม
ยังบ่ใหญ่นี่
เส้นสองไป
ฝนตก ตอนนี้ฝนก็ยังไม่หยุดนะครับฝนก็จะตกมาไปปล่อยเรื่อยๆครับผม ปลากินดีมากนะครับก็ลงเบ็ดคนละ2คันนะครับหมายธรรมชาตินะครับผมเป็นบ่อร้างบางบ่อสมุทรปราการนะครับผมหมายฟรีครับผม ทางเขาอาจจะทุลักทุเลนะครับวันนี้ฝนตกก็ นักตกปลาก็จะไม่ค่อยเยอะครับผมเป็นวันหยุดนะครับ ปากกา หมอตะครับ
ว่าจังได๋วะ
นี่เสย
ก็จะเป็นหมอตะกับครับผม
เป็นหยัง
ฝนตกมันแบกออกมามันไหลออกมาทางไหน
โอ้ อ้วนตุ๊บ
โอ้ยเกิดความหมอที่ดัง
ปลา ลูกขนุนก็กินทุกปลานะครับปลานิลตะเพียนกระมังครับผม ตะเพียนหางแดงปลากระแหน หมอตะกับนะครับที่เราได้ตัวนี้เกี่ยวมันหมูนะครับ ก็เกี่ยวทั้งมันหมูน้ำแดงแล้วก็เม็ดโฟมนะครับ โอ้โห ข้างดำนี่นี่เบ็ดกับตรงนั้น เป่าเลยโอ้โบวะ โบโบวัดกันกัน มาตั้งเองขึ้นไหม นี่นะครับ มาแล้วนาลิวมาแล้ว
โบ้อะ มันสิมีแดดให้ต่างปะเนี่ย
นี่ครับผม
ตัดหัวออก
ไซส์ปลานิลครับผม
บ่รู้ดอก
ตัวนี้
จะมีแดดให้ผมต่างปะดิ
มันหมู กี่เม็ดโฟมผมมันหมูยังอยู่ข้อล่างครับ ไซส์ครับผม ประมาณนี้ครับผม ฮะ โบ้วะ ข้างดำ
เอาเลยเบ็ดกูยังค่ายตักอยู่กำลังสิ เหยียบหัวเบ็ด ตกนะ
นี่เป็นปลานิลครับ คันนี้เลยครับผม มาแบบนี้
กระโดดบ่ได้ไป
ปลาทู
มาก
เพียนครับผมเข้าเรื่อยๆครับผม ใช้ตะเพียนทองครับผม
ดูปลาตะเพียนวะ
ยิ้มวะ
หลังนี่ก็กินกัน กินพอกัน
โอ้เราตามเหยื่อป๊อปแป๊บป๊อปแป๊บป๊อปแป๊บ แต่ฝนตกกันเละขึ้นกันแล้วบอลลงพ้นกันไหน มาจอดอยู่หน้าบ้านจ้ะ ที่ได้แต่
<laughs>
โอ้ปลาทูปลาทูปลาทูได้ปลาทูได้ ปลาทูค้างดำ
โอ้โห มาแล้ว
ตะเพียนกับคางดำมัน นี่ผม ใส่ปลาเข้าเรื่อยๆนะครับ ปลากดครับผม ยกขึ้นมาดูอยู่ปะ
อยู่
นี่ผมใส่ปลากด ผ่านลักครับผม โอ้ยเหยื่อขนุนนะครับปลากด สุดยอดเลยครับผมเดี๋ยวถ่ายรูปโอ้ ปลากดครับผมผ่านลักตอนนี้อันนี้ก็กิน
เริ่มเข้าแล้วครับเริ่มเข้าแล้ววันนี้ปลาเริ่มเข้าแล้วครับ
สวยงามครับผม ฝนตกครับผม
มาแล้ว
คางดำบ่
กลับมากับฝน
ภาพไม้นะครับ ฝนตกครับผม เขาโฮมเด้อพี่ วืดได้โฮมเขารถโฮมได้กัน ช่วงนี้ก็เดินทางมาถึงท้ายคลิปแล้วนะครับก็ลงเบ็ดตั้งแต่8 โมงกว่าๆนะครับถึงบ่ายโมงกว่านะครับเราก็เหยื่อจะหมดแล้วนะครับจะกลับแล้วครับผมเหยื่อเหลือนิดเดียวผม ตก2 คนนะครับเหยื่อเหลือประมาณนี้ครับผม ปลาที่ได้ก็เป็นปลาที่หลากหลายนะครับเหยื่อง่ายๆครับผมขนุนสุกสุกงอมครับผม มีทั้งปลากดปลานิลปลาตะเพียนหมอคางดำ ตะเพียนทอง ปลาหลายหลายชนิดมากครับผมปลากระมังประมาณนี้นะครับ เป็นไหมธรรมชาตินะครับ ก่อนไปรับชมผลงานก็ฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจช่องน้าทีม Channel ด้วยนะครับ ก็ไปรับชมผลงานพร้อมๆกันนะครับ ว่าได้เยอะได้น้อยเพียงใดครับผมโอเคครับผม ผักตบก็จะไหลตามน้ำครับผมตามทิศทางลมนะครับ ตอนนี้กำลังจะไหล ไปฝั่งคลองครับผม ตอนเช้าที่เรามาผักตบเต็มตรงจุดนี้ตกไม่ได้เลยนะครับ พอตอนบ่ายนะครับผักตบ ไหลไปฝั่งนู้นแล้วครับผม ผลงานรวมวันนี้ครับผม จับ ดึงจับแล้วก็จับตูด กระชังอะ พอดึงขึ้นเชือกมันจะหลุดนะ
ไปครับ
จับตูด
นี่บ่จับนี่บ่
มันจะมีจุกมันนะจับจุก กำจุกนะขึ้นมาเลย ฝั่งนั้นของน้าเขาครับผม
งานครับ
ฝั่งของเราครับผม นี่ครับผมผลงาน อันนี้ก็จะเป็นผลงาน ขนุนสุกนะครับ
ได้แค่นี้แหละ
ทำเป็นหัวเชื้อนะครับ เข้าป่าที่ได้นะครับหมอกระดำมีตัวใหญ่นะหมอกระดำครับผม มีตะเพียนครับผม
กำลังจะกลับกันได้แค่นี้แหละ
หมายฟรีนะครับ
ไผว่างมาทำซอยเด้อ
ดูความลำบากนะครับสำหรับใครจะมาคิดดีๆนะครับ <laughs> ขากลับนะครับเราต้องเดินข้ามน้ำนะครับ ใหญ่เปียกเลยแหละกระเป๋า <laughs> นี่ครับผม วางโทรศัพท์ กระเป๋าหลังสิบ่ท่วมบ่ บ่เพิ่นข้างหลังนี่
ไปแล้วดิ
เออ
มาบัดนี้
ดูนะครับ ว่าลึกขนาดไหน อ๋อรุดมือครับ จับดีๆ มันต้องได้ ดูครับน้ำ ต้องเดินสองเที่ยวนะครับทุกคน ดู ความลำบากนะครับของนักตกปลาครับผม นี่นะครับบรรยากาศ บ่อล้างบางบ่อครับผม ตก8 โมงถึงบ่ายโมงกว่าๆนะครับบรรยากาศ ตอนนี้บ่าย 2แล้วนะครับ ว่าเราเดินไปตกตรงนั้นตอนเช้าปักตก แน่นนะครับจุดนี้ตกไม่ได้ครับผม เดินยากนะครับทุกคน สายลุยครับผม <laughs> นี่ครับ หมายโหดครับผม ครับผม ก็สำหรับ คลิปนี้ก็ เวลาหมดเวลานะครับพบผมกับพันลักก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวว่าสวัสดีครับ พันลัก แบกปลาล่วงหน้าไปแล้วผม สุดยอด สุดจัดประหลัดบอก ใกล้จะถึงรถแล้วผม เดินลุยจะถึงรถเลยนะครับ ทุกคน ประมาณเกือบ200 เมตรครับ ก็รถกระบะเข้ามาจอดได้แค่นี้ครับ ข้างนอกก็จอดได้ประมาณ3 คันส่วนมากเป็นมอไซค์ครับผม ก็มีแต่คนเอาขยะมาทิ้งนะครับ ก็มอไซค์มาครับผม ก็จะเป็นทางปูนแบบนี้ครับผม
หายอยู่
ก็อันนั้นเป็นไฟแดงนะครับ ไฟแดงเอื้ออาทร บางบ่อครับผมเซเว่นนะครับตรงนี้ เลี้ยวเข้าประมาณจุดนี้นะครับ